การสระผมที่ถูกต้องต้องสระยังไง
เทลงบนมือขยี้ให้เกิดฟอง นวดหนังศีรษะไล่ลงเส้นผมอย่างเบามือ
คนเป็นรังแคต้องสระผมบ่อยแค่ไหน
เช็คความมันและสิ่งสกปรกก่อน ถ้ามันเยิ้มสกปรกทุกวันก็สระทุกวัน
สระทุกวันผมไม่ยิ่งร่วงเหรอ
ยิ่งหนังศีรษะมันเยิ้มยิ่งส่งเสริมให้เชื้อมาลาเซเซียโต ตัวการหนังศีรษะอักเสบรังแคลามไปผมร่วงเลย
อยากรังแคลดลงต้องทำยังไง
ระดับเล็กน้อยเริ่มใช้ piroctone olamine เซเลเนียมซัลไฟด์ salicylic acid ได้เพราะมีการศึกษาว่าต้านรังแคได้ผล
ขวดนี้ดีจริงผมชอบ
ระดับตำนาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์เซเลเนียมซัลไฟด์เด่นต้านเชื้อราก่อรังแคไปจนถึง seb derm salicylic acid ช่วยผลัดขุยรังแคออก สิทธิบัตร ceramide เสริมปราการผิวหนังศีรษะให้แข็งแรง
แล้วอีกสองขวดคืออะไร
วิชชี่เดอคอส Anti Dandruff ทู in วัน ทำหน้าที่เหมือนวิชชี่ขวดเขียว แต่เพิ่มไดเมติโคนให้ผมเรียบลื่นไฮยาชุ่มชื้นหนังศีรษะ
แล้วอีกขวดเหมาะกับใคร
วิชชี่เดอคอสเซรั่มสิบสำหรับคนที่มีปัญหารังแคหนังศีรษะคันเคืองแดงอักเสบ ใช้แบบ Leave On เสริมผลกับแชมพูได้เลย
เสริมผลยังไง
ไพล็อกโทนโอลามีนต้านรังแค มาดิคัสโซไซจากใบบัวบกต้านอักเสบผิวเก่งไนซินาไมด์เสริมปราการผิวไฮยาให้ความชุ่มชื้นวิตามินซี จี antioxidant
ใช้ยังไงเหนอะไหม
เบาไม่เหนอะหอมด้วย ใช้ง่ายแค่แบ่งผมเป็น สี่ ส่วน ใช้ ห้า หยดในแต่ละส่วน สาม ครั้งต่อ week นวดเบาๆ ไม่ต้องล้างออก
ขอหอมหัวทีนึงครับ